นี่เป็นไงล่ะ หัวไม่ฟูแล้ว ผมไม่บังหน้า เป๊ะมาก มิกกี้เมาส์ของเรา วันนี้นะคะ จะแต่งหน้าด้วยแปรงของ JESSUP นะคะ JESSUP Beauty Thailand เป็นแปรงที่แบบ เป็นแปรงประเทศไทย เป็นแบรนด์ เป็นแบรนด์แบบ เป็นแบรนด์ไทยที่คุณภาพดีมาก คือ คือคุณภาพและน้ำหนักของแปรงดีมาก แต่ว่ายังไม่ได้ลองใช้ดูนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองใช้ดูแล้วก็รีวิวไปในตัวนะจ๊ะ ถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถซื้อได้ เดี๋ยวจะลิงก์ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ลิงก์เพจของ JESSUP ไว้ใน description box นะคะ ก็กดเข้าไปดูได้ และที่สำคัญนะคะทุกคน ถ้าใครสนใจที่อยากจะได้แปรงเครื่องสำอางของอ่าของ JESSUP นะคะ ก็สามารถเวลาเราซื้อใช่ไหมเราบอกเขาสวัสดีค่ะสนใจที่จะใช้อันนี้นะ แล้วพอเราจะจ่ายตังค์เราเอาโค้ด อารีฟ้า สิบ เป็นเป็นเหมือน discount code เป็นโค้ดลดราคานะคะ แล้วพอเราใช้โค้ดนี้ไปให้เขาเคาน์เตอร์เขาจะลดให้เราประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ เดี๋ยวจะลิงก์ information เกี่ยวกับทุกอย่างไว้ในไว้ใน description box ก็คือง่ายๆเลยถ้าอยากจะได้รับส่วนลดก็ใช้โค้ด อารีฟ้า สิบ และเด็กก็จะได้รับส่วนลดนะจ๊ะ แล้วพูดเลยว่าไม่ได้แพง แต่คุณภาพนี่แบบดีมากๆ โอเค สเปรย์หน้าเพื่อให้หน้าเรา glow ใช้ครีมรองพื้นของ Fit Me นะ เอ้ยของ Maybelline นะคะ Fit Me Foundation จะเอา Beauty Blender อ่า blend แต่ว่าจะใช้แปรงของ JESSUP ตัวนี้ก่อนเป็น Foundation Brush ก่อนเพื่อที่จะเกลี่ยผลิตภัณฑ์ทั่วใบหน้านะคะ เนี่ย แล้วแปรงอันนี้มันไม่ได้ดูดผลิตภัณฑ์เกินไปนึกออกไหมคะ มันจะมีหลายแปรงมากที่แบบว่า พอเราอยากจะเกลี่ยครีมรองพื้นด้วยแปรงอย่างเงี้ย แต่แบบพอใช้แปรงแล้วแปรงมันเหมือนจะซึมผลิตภัณฑ์เข้าไปแล้วมันก็ทำให้เราเปลือง ซึ่งอันนี้ไม่เลยนะคะ แล้วก็ต้องขอโทษสำหรับสิวเม็ดนี้ด้วยนะคะ น้องจอร์ดน้องจอร์ดโผล่มาได้สองวันแล้ว แล้วน้องจอร์ดไม่ยอมไปนะคะ ถึงแม้ว่าฟ้าไม่ได้ต้อนรับให้มาอยู่บนใบหน้า แต่น้องจอร์ดก็ยังคงอยู่ เนาะ จะเกลี่ยด้วย Beauty Blender นะคะ เอ้ยไม่ใช่ดิ Beauty Sponge ของ Real Technique เนื่องจากว่าวันนี้จะแต่งหน้าเดินเล่นธรรมดา เพราะก็เลยจะเอาเบสไม่ค่อยเยอะมากนะคะ แล้ววันนี้จะบอก วันนี้จะบอกว่าใช้ของถูกและดีเยอะมากเลยนะคะ แน่นอน คอนซีลเลอร์ Instant Age Rewind Maybelline นะจ๊ะ ฟ้าจะพยายามกดผลิตภัณฑ์เข้าไปเหมือนแตะแตะแตะกดกดเข้าไปมากกว่าลากนะคะ เพราะถ้าฟ้าลากบางทีมันจะดึงผลิตภัณฑ์ที่ดึงครีมรองพื้นเข้าไปหมดเลยนะคะ หลายๆคนอาจจะไม่ค่อย get ว่าเฮ้ยอันนี้มันน้อยหรอนี่มันเยอะนะที่จริงไม่นะคะคือการที่เราลงคอนซีลเลอร์เป็นวงกลมเล็กๆตรงนี้มันจะทำให้ดูธรรมชาติน้อยกว่าการที่เราลงเป็นสามเหลี่ยมนะคะอันนี้เป็น trick ที่ฟ้าแนะนำนะจ๊ะ และพอเราเกลี่ยนี่มันก็แทบไม่เห็นอะไรเลยเพราะเราใช้ฟองน้ำเกลี่ยมันก็จะเหมือนซึมแบบมันจะดูดผลิตภัณฑ์ส่วนเหลือออกไปแล้วมันก็จะทำให้ดูธรรมชาติโดยอัตโนมัตินะคะฟ้าจะพยายามเน้นการกดแล้วก็การเกลี่ยที่ใต้ตาก่อนก่อนที่จะแบบไปบริเวณอื่นนะคะไม่งั้นผลิตคือเราฟ้าต้องการที่จะปกปิดตรงนี้มากที่สุดไงคะเพราะฉะนั้นถ้าฟ้าเกลี่ยไปทั่วๆเรื่อยๆเนี่ยมันจะไม่ปกปิดในช่วงที่ฟ้าต้องการนะคะฟ้าจะบอกว่า ทุกคนรู้ยังว่าวันนี้เราถึง หนึ่งหมื่น subscriber แล้วนะคะซึ่งแบบ คือฟ้าไม่คิดว่าฟ้าจะมาถึงจุดนี้ได้เร็วขนาดนี้ สำหรับฟ้าฟ้าถือว่าเร็วมากเนื่องจากว่าฟ้าไม่ได้มีความไม่ได้หวังเลยว่าไม่ได้ expect ว่ามันจะ ว่าจะได้รับ feedback หรือ support จากทุกคนได้มากขนาดนี้แล้วดีขนาดนี้ซึ่ง ฟ้าขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆจากใจเลยนะคะที่ชอบในสิ่งที่ฟ้าทำแล้วก็ support ฟ้าหรือแชร์หรืออะไรก็ตามฟ้าขอขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆเพราะว่า ทุกคนถ้าพูดตามคือฟ้าเคยดูยูทูบเบอร์คนอื่นซึ่งเขาก็พูดตลอดว่าเออ I love you guys แบบว่าเออถ้าไม่มีถ้าไม่มีพวกคุณผมก็ได้ๆซึ่งซึ่งซึ่งฟ้าก็ไม่ได้เข้าใจเพราะว่า ไม่รู้อะคือฟ้าเพิ่งมาเข้าใจวันนี้ว่าเออ การที่เรามีคนที่ชอบเราแล้วติดตามผลงานของเราขนาดนี้มันเป็นแรงบันดาลใจแล้วมันเป็น push ที่ทำให้เราอยากจะทำออกมาให้ดีมากที่สุดดีขึ้นแล้วก็ทำออกมาเรื่อยๆนะคะซึ่งแบบ อยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆที่ช่วยที่ช่วย support ฟ้ามากขนาดนี้นะคะแล้วก็สำหรับคอมเมนต์น่ารักน่ารักทุกทุกคอมเมนต์เลย แล้วก็อยากจะบอกว่าฟ้าอ่านทุกทุกคอมเมนต์เลยจริงๆนะคะไม่มีคอมเมนต์ไหนที่ฟ้าไม่อ่านเลยแต่แค่ว่าบางทีฟ้าตอบไม่ทั่วถึงเพราะว่า ถ้าสมมติว่าฟ้าตอบคนนี้หรือพี่คนนี้หรือคนนี้อะไรเงี้ยแล้วฟ้าไม่ตอบที่เหลือมันจะมันจะเกิดอาการ fighting ขึ้นมาซึ่งมันเคยเกิดแล้วฟ้าก็เลยไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอย่างนั้นอีกฟ้าก็เลยเลือกที่จะตอบคำถามที่เอ้ยจะเลือกตอบคอมเมนต์ที่เป็นคำถามซะส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นอย่างนั้นมากกว่าไม่ใช่ว่าฟ้าแบบหยิ่งหรือแบบเฮ้ยคอมเมนต์มาไม่อ่านไม่ตอบเว้ยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคือแบบ อยากตอบอยากพูดคุยแต่บางทีมันไม่ค่อยแฟร์กับทุกคนนึกออกไหมคะก็เลย เป็นอย่างนั้น จะเพิ่มคอนซีลเลอร์หนึ่ง layer เพื่อที่จะให้เพิ่มความปกปิดนะคะ วันนี้จะใช้ NYX HD Concealer นะคะอันนี้อยู่ที่ราคาประมาณสามร้อยบาทมันโอเคสำหรับราคาแน่นอนคือเราไม่ควรที่จะ expect อะไรที่มันแบบดีเกินราคาอยู่แล้วเนาะ มันถามว่าสีสวยไหมฟ้าชอบสีมันมากเพราะว่ามันไม่เทาแล้วมันก็ไม่ได้ส้มมันอยู่ในระหว่างกลางแล้วมันเหมาะมันสวยแล้วมันเหมาะกับผิวฟ้าดีนะคะแต่ว่าฟ้ารู้สึกว่ามันแห้งตัวเร็วเกินแล้วมันเกลี่ยค่อนข้างที่จะยากนะคะฟ้าก็เลยจะแบบอย่างที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นบ่อยๆว่าฟ้าจะแบบถ้า contour จะวาดเป็นเส้นๆเส้นแล้วค่อยเกลี่ยทีเดียวแต่อันนี้ไม่ได้อันนี้ต้องแบบเอาใส่แปรงแล้วก็ blend ไปเลยไม่งั้นมันจะเป็นก้อนๆแล้วมันจะไม่เนียนนะคะ ก็คือสิ่งที่ฟ้าจะทำนะคะก็คือเอาผลิตภัณฑ์ไว้ที่หลังมือก่อน นิดนึงแค่แบบสอง drop พอแล้วก็จะเอาแปรงของ JESSUP ตัวนี้นะคะเป็น Angel Buffer Brush นะรู้สึกอันนี้ใช้ได้สำหรับหลายอย่างเลยนะคะ กลัวผลิตภัณฑ์นี้มากอะมันไม่เนียนเลยอะทุกคนเพราะรู้สึกว่ามัน แต่ว่าเพราะชอบสีมันนะ ถามว่าสีมันสวยไหมสีมันสวยนะคะแต่ฟ้ารู้สึกว่ามันเกลี่ยยากนิดนึงเดี๋ยวจะใช้เป็นแปรงแบบนี้ของ JESSUP นะคะแล้วก็จะพยายาม contour จมูกดู ดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไง อ่าวันนี้ฟ้าจะเซตหน้าด้วย Wet n Wild Mega Glow Contouring Palette นะคะซึ่งเอาจริงๆอันนี้เป็นของที่ถูกแล้วโอเคใช้ได้แต่ว่าถามว่ามันมีผลิตภัณฑ์ที่ดีกว่านี้ไหมมันก็มีแต่ถามว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่แย่ที่สุดไหมมันก็ไม่ใช่มันก็ยังใช้ได้แต่ว่า ถ้าสมมุติว่ารู้ว่ามันจะเป็นคุณภาพแบบนี้ฟ้าก็คงไม่ซื้อนะคะก็คือไอ้ bronzer ตัวนี้มันพอใช้ได้แต่ต้องเกลี่ยหนานิดนึงมันมันถึงจะเนียนนะคะและส่วนสีสว่างนี้ สีไม่ออกเลยทุกคนสีแทบไม่หลุดเลยนะคะคือพอเราเอานิ้วมือแตะเนี่ยโอ้โหสีนี่แบบดูเนียนเชียร์แต่พอทาที่ใต้ตาแล้วมันไม่ค่อยออกสีเลยนะคะซึ่ง อันนี้ฟ้าก็งงเหมือนกัน เดี๋ยวจะลองทำให้ทุกคนดูก็คือเทคนิคของฟ้าในการใช้อันนี้ก็คือจะเอา Beauty Blender เอ้ย เอาอ่า Makeup Sponge มา มาแตะที่ผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็เอาใช้วิธีการกดเข้าไปแทนเพราะว่าถ้าใช้แปรงเนี่ยพูดเลยว่าผลิตภัณฑ์ไม่ออกสีแน่นอน แตะเข้าไปนะคะมันจะทำให้มันหนาถึงแม้ว่ามันอาจจะรู้สึกแห้งไปนิดนึงนะคะไม่นิดนึงหรอกแห้งมากๆเลยนะคะแต่ว่า ทนเอาแล้วกัน ฟ้าอยากให้แป้งผสมรองพื้นมันแน่นนิดนึงวันนี้เพราะว่าตรงนี้ฟ้าสิวแบบแน่น ฟ้าจะแบบเน้นแค่ช่วงคาง เพราะว่าช่วงคางฟ้าคล้ำกว่าส่วนอื่นของใบหน้า แล้วหลังจากนั้นก็จะเอาแปรง powder brush ของ JESSUP มา เกลี่ยทั่วใบหน้าจะ bronze หน้าด้วย Wet n Wild พอจะบอกทุกคนว่าช่วงเวลาของปีใหม่แล้วก็คริสต์มาสเนี่ย จะมีเซอร์ไพรส์โผล่ขึ้นมานะคะเยอะแยะเลยก็ลองรอติดตามดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาสีสว่างมา มาเหมือนมา bake ให้มันดูเนียนมากยิ่งขึ้น โอเคนะคะ หลังจากนั้นจะ contour อีกฝั่งหนึ่งด้วย เดี๋ยวจะใช้แปรง Pencil Brush ตัวเดิมนะคะ แล้วก็จะ contour จมูกด้วย bronzer สีเดิม วันนี้จะใช้ปัดแก้ม อันนี้เป็นปัดแก้ม favorite ของฟ้าในช่วงนี้เลยนะคะ เป็นของ PassionVille สี M สิบสอง มันเป็นสีปัดแก้มที่ชมพูมากๆเลยนะ อยากให้ทุกคนเห็นสีที่แท้จริงของมันอะคือมันชมพูแบบเนี่ยจะไว้ตรงนี้เห็นปะคือมันชมพูแจ๊ดมากๆนะคะ แต่พอเราปัดเนี่ย มันทำให้หน้าของเราดู bright มากๆเลย ก็จะใช้น่าจะเป็น blush brush ของ JESSUP นะคะ แตะไม่เยอะมาก คือนิดเดียวมันก็คือแตะครั้งเดียวผลิตภัณฑ์ก็ออกมาเยอะมากๆแล้ว แล้วก็จะยิ้มเบาๆนะคะ แล้วก็จะทาช่วงกลางแก้ม เนี่ยฟ้ารู้สึกว่ามันทำให้หน้าเรามีสีสันแบบ ไม่รู้อ่ะชอบสีนี้ใช้ทุกวันเลยค่ะสีนี้ แล้วมันเข้ากับที่จริงนะสีนี้มันดูน่ากลัวนิดนึงนะ แต่มันเข้ากับลุคแต่งหน้าแทบทุกลุคเลยทุกคน แล้วก็แปรงนี้นะคะ พูดเลยว่าขนมันเยอะจนเราไม่ต้องแบบเกลี่ยอะไรมากมาย มันเกลี่ยให้เราสวยมากนะคะ สเปรย์เยอะๆเลยเพราะว่า ใช้ Wet n Wild แล้วหน้าแห้งมากซึ่งไม่ชอบนะคะ ตอนนี้แห้งละ เดี๋ยวจะลงไฮไลท์ ไฮไลท์ที่จะใช้ในวันนี้เป็นของ ODBO นะคะ ใช้แปรงน่าจะเป็น blender brush สำหรับตาแต่เพราะว่ามันใหญ่ดีน่าจะใช้สำหรับไฮไลท์ได้นะคะ เรามาดูกันว่าแปรงนี้จะเกลี่ยไฮไลท์ได้สวยหรือเปล่า โอ้ โอเคเลยอะ ดี จะใช้แปรงตัวนี้แล้วก็แตะมาที่สีสว่างกับสีเข้มผสมกันนะคะ แล้วก็ทาทั่วเปลือกตา เดี๋ยวจะหนีบขนตาด้วยที่หนีบขนตา favorite ของฟ้านะคะ Gino McCray นี่หาซื้อได้ที่ Beauty Buffet วันนี้จะใช้ขนตาของ MEI LINDA นะคะ เป็นขนตา favorite ของฟ้าทุกคนน่าจะรู้ดี อันนี้อยู่ที่คู่ละ สี่สิบเจ็ด บาทเอง แล้วก็อยากจะบอกว่าคู่หนึ่งนี่แบบ ใช้ได้นานมากนะคะ อย่างฟ้าใช้ได้ สี่ห้า ครั้งแหละ มันถือว่านานเพราะว่าราคามันถูกเลยนึกออกไหม เดี๋ยวจะขออนุญาตไปติดขนตาแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมา วันนี้จะใช้ที่ที่ทาลิปของ Kylie Cosmetics นะคะ สี candy K จะปัดมาสคาร่าด้วย roller lashes ของ Benefit นะคะ แล้วสำหรับคิ้วในวันนี้ จะใช้ Brow Duo ตัวเดิมของฟ้านะคะจาก MAC และหลังจากนั้นก็จะตามด้วยที่ปัดคิ้วของ Anastasia Beverly Hills สี Medium Brown นะคะ ถ้าใครอยากจะรู้ information เกี่ยวกับ product ทุกตัวที่ฟ้าใช้ในวันนี้ เดี๋ยวฟ้าจะลิงก์ไว้ใน description box ให้นะคะ จะใช้แปรงปัดคิ้วของ Anastasia Beverly Hills เนื่องจากว่าอันนี้คือที่สุดแล้ว จริงๆ
What else can we do when we're feeling low?
จะใช้ Angel Brush นะคะ แล้วก็ไอตัว ฝุ่นของ Anastasia สังเกตไหมคะว่าแปรงมันเหมือนขนมันยาวนิดนึงอะซึ่ง Angel Brush เขาอยากให้มันสั้นนิดนึง มันจะได้ใช้ง่ายกว่า อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะจ๊ะ แต่มันก็คือมันก็ใช้ได้เหมือนกันนั่นแหละ แต่ฟ้าชอบใช้อีกแบบมากกว่า
Places I will still be patient with you.
ที่จริงปกติเป็นคนไม่ใช้ lip liner liner เลยนะคะ แต่เนื่องจากว่ามันแพงมากเราก็ต้องใช้ให้มันคุ้ม
I'll be your lifeline tonight.
แน่นอนคลิปแต่งหน้าฟ้าต้องมีการดื่มน้ำเกิดขึ้น ไม่อร่อยเลยอะเย็นละ โอ้ยน้ำมูกไหลนะนี่ และนี่นะคะก็คือ finish look ของฟ้าในวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปรูปแบบนี้เนาะอาจจะพูดเยอะและพูดไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ แต่ว่า ต้องขอโทษด้วย เพราะว่าเป็นคนที่แต่งหน้าไปแล้วพูดไปไม่เป็นจริงๆ เพราะว่าสมองส่วนนั้นมันแยกกันไม่ได้เนาะ ที่หน้าฟ้าแยกไม่ได้นะคะ จะบอกว่าจะจะเขาเรียกว่าอะไรจะสรุปทุกอย่างเลยนะคะ ก็คืออันดับแรกเลย สำหรับใครที่สนใจใช่ค่ะใส่แปรงในแก้วสำหรับใครที่สนใจแปรงของ JESSUP Beauty Thailand นะคะ ก็สามารถซื้อได้และที่สำคัญได้รับส่วนลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าสมมุติว่าใช้ CODE อารีฟ้านะคะ ส่วนจะซื้อได้ที่ไหนอะไรยังไง information ทุกอย่างเรื่องส่วนลดอะไรยังไง เดี๋ยวฟ้าจะลิงก์ไว้ใน description box นะคะ ก็กดเข้าไปดูกันด้วยเนาะไม่ใช่ว่าไม่กดเข้าไปดูแล้วมาคอมเมนต์ถามนะคะ เพราะบางทีเราก็เหนื่อยเนาะแล้วก็ อย่าลืมว่าในช่วงปีใหม่และช่วงไม่ได้ช่วงปีใหม่หรอกคือในช่วงเดือนธันวานี้ฟ้าจะมีเซอร์ไพรส์ออกมาเรื่อยๆนะคะ ก็ต้องรอติดตามชมดูนะคะ และที่สำคัญอยากดูคลิปแต่งหน้าคริสต์มาสหรืออยากดูคลิปคลิปแต่งหน้าอ่า New Year มากกว่าก็คอมเมนต์บอกด้วยนะจ๊ะ จะได้รู้ว่าควรถ่ายอันไหนก่อนยังไงก็สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ และอย่าลืมนะคะ ใครที่ยังไม่ subscribe ก็กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำซับให้ฟ้าด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย
I'll be your lifeline tonight. I won't let go.